สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้า Mi 360 Home นะครับ นี่ Security Camera 2K นะครับ 2K Pro ผมจะซื้อมาติดหน้าบ้านนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ สามารถสั่งด้วยเสียง นะครับ นี่ Google โอเค Google กับ Alexa ได้นะครับ ก็เขาจะบอกเลยว่า มี คำสั่งเสียง มี Wi-Fi Bluetooth อะไรนะครับ เรียบร้อย สเปคก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ใช้ไฟเท่านี้ต้องเสียบปลั๊กนะครับ เสียบใส่ Memory Card ได้สูงสุด 32 กิกนะครับ คนขายเขาแนะนำให้ซื้อเป็น นี่นะครับ เป็น Memory ก็คือเป็น คลาส10นะครับ คลาส10 U1 หรือ U3 นะครับ เป็นไปได้แนะนำ U3 นะครับ แต่ผมหาไม่ได้ผมก็เลยใช้ U1 คลาส10นะครับ ก็ speed ได้แค่ 120 นะครับ 32 กิก Wi-Fi นะครับ Bluetooth Wi-Fi 4 กิกกับ 2.4 ได้นะครับ แล้วก็ Bluetooth 4.2 Android 4.4 and iOS 9 นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมซื้อมา จากที่ช็อปนะครับ จากที่ช็อปเลย 1,590 บาท แล้วก็ memory ตัวนี้ก็ 200 บาทนะครับ ตีไป 1,600 1,600กับอีก 200 เป็น 800 1,800กล่องยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะ unbox นี่นะครับ ยังไม่เปิดเลย ตอนนี้มันมีกฎหมายไอ้เรื่องภาพและวิดีโออะไรนะครับ เวลาเราซื้อเราจะต้องลงทะเบียนอะไรสักอย่างนี้แหละที่ศูนย์นะครับ แต่ก็แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เปิดออกมาก็เป็นประมาณนี้ปึ๊บ นะครับ กล่องบนสุดนะครับ เป็นแบบนี้ ดูได้อะไร อันนี้จะเป็นคู่มือ คู่มือการใช้งาน ต่างๆนะครับ อันนี้เขารับประกันนะครับ เขามีรับประกัน เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะ อันนี้คืออะแดปเตอร์หัวชาร์จของเขานะครับ อะแดปเตอร์นี่ ก็เป็น Input ก็คือ 240 นะครับ ตามไฟบ้านเราเลย แล้วก็ เอาเป็น 5 โวลต์นะครับ หรือ 2 แอมป์ 10 วัตต์ นะครับ อันนี้ฐานยึดติด อาจจะต้องใช้สว่านหรือเปล่า ยึด อันนี้สายเป็น USB นะครับ USB หัวแบบเดิมแบบนี้ยังไม่เป็น Type C นะ เอาแบบนี้เลย สายค่อนข้างก็ น่าจะยาวพอสมควรนะครับ ต่อมาไม่มีอะไรละว่างเปล่านะครับ เป็นตัวกล้องเลย ตัวกล้องก็จะสูง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดู ตัวนี้จะมี เซ็นเซอร์นะครับ ตามจับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือเป็น น่าจะเป็นตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ สามารถ ติดกับหัวได้นะครับ แบบนี้ภาพมันก็จะหมุนเองเหมือน GoPro นะครับ แล้วก็ มีเซ็นเซอร์แบบเวลาคนอยู่ทางนี้เขาก็จะหันตามไปได้ 360 องศาเลยนะครับ หันตามไปเรื่อยๆปึ๊บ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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้แบบนี้ ไอตัวนี้ขึ้นลงได้ แล้วก็หันอย่างนี้ ไอตัวนี้ไม่ขยับนะ มันติดฐานอยู่ ใส่ memory นะครับ ใส่ memory ใส่ memory นะครับ ตัดแล้ว ตัดแล้วก็ยังเปิดยากนะ อีกแล้ว เปิดยาก เปิดเย็น ได้มาละ โอ้ แกะเละเทะไปหมดเลยนะ ใช้ไม่ได้ทำไงวะเนี่ย โอ้ทำไมพี่ต้องทำให้กดยากด้วย รุนแรง ปึ๊บ ได้มาแล้ว วิธีใส่นะครับ เราก็เงยเจ้ากล้องขึ้นนะครับ แล้วก็ดู เขาบอกให้ทำแบบนี้ นี่ลูกเดียวกัน แล้วก็ยัดลงไป เรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ เป็นนั้นว่า ใส่เมมเรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับก็ ลองเสียบดู จะลองเสียบดูนะ เสียบปลั๊ก ชึบ ผมลองเสียบปลั๊กดูก่อนให้เพื่อนๆดูเนาะ เสียบเข้าไปตรงนี้ ชึบ นี่กล้องทำงานแล้ว กล้องตัวนี้นะครับ ต่อให้เราไม่ใส่เมมอ่ะ มันจะสามารถอัดเฉพาะตอนที่มีคนเคลื่อนไหวได้ 8 วินาทีนะครับ เท่าที่ผม ให้คนขายดู นี่มันหมุนละ เริ่มทำงานแล้ว เท่าที่ผม
Please scan the QR code located on the label on the camera to enter the configuration page. Awaiting connection.
สแกนแอป device ก็สแกนแอปเพื่อใช้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะทำได้นะครับ ลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยปกติ สแกนแอปนะครับ ก็ไปลอง ซื้อมาใช้กันดูนะครับ วันนี้ผมแค่
Awaiting connection.
พรี วิวให้ดู ว่าผมแกะกล่องไอ้เจ้ากล้องตัวนี้นะครับมาใช้